เปิดภาพก่อนศัลยกรรม เจนนี่ รัชนก กับพัฒนาการความสวยที่เพิ่มขึ้นมากไกลแค่ไหนมาดูกันเลยครับ เจนนี่ รัชนก นักร้องสาวใต้วัย สามสิบ ปี ที่ตอนนี้ในโซเชียลไม่มีใครไม่รู้จักเธอ เพราะกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้สำหรับเจนนี่ รัชนก หรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ตอนนี้เจ้าตัวนั้นได้ผันตัวเป็นแม่ค้าออนไลน์เต็มตัว ไลฟ์ขายของให้กับหลายร้อยแบรนด์ ทำยอดขายถล่มทลายหลักสิบล้านบาท จนขึ้นแท่นแม่ค้าออนไลน์อันดับหนึ่งแห่งยุค นอกจากความสามารถด้านการร้องเพลงแล้ว เธอยังมีความสามารถด้านการขายที่ไม่ธรรมดา และอีกหนึ่งอย่างที่ถูกพูดถึงไม่น้อย นั่นก็คือความสวยของสาวเจนนี่ที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนหลายคนพูดถึงอย่างต่อเนื่อง เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา ลุคของเจนนี่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงแรกที่เจนนี่เริ่มเป็นที่รู้จักจากเพลง เลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ลุคของเจนนี่นั้นจะเน้นความเป็นธรรมชาติ ใบหน้าสดใส ผิวแทนเข้ม ตาโตแบบสาวเอเชีย ขาดการแต่งหน้าแบบจัดเต็ม แต่กลับมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่ดูจริงใจและเข้าถึงง่าย หลังจากเริ่มมีชื่อเสียง เจนนี่ได้หันมาใส่ใจเรื่องรูปลักษณ์มากขึ้น ทั้งในเรื่องของการแต่งหน้า ทรงผม การดูแลผิว รวมถึงแฟชั่นที่เปลี่ยนไปจากสาวเรียบง่าย กลายเป็นสาวหวานปนเปรี้ยวที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง เสื้อผ้าหน้าผม และความมั่นใจของเธอดูโดดเด่นมากขึ้นทุกวัน ปัจจุบันแม้เธอจะเป็นคุณแม่ลูกสอง แต่เจนนี่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่พัฒนาการความสวยมาไกลมาก ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าที่ดูคมชัดขึ้น ฟันเรียงตัวสวยขึ้นหลังจัดฟัน ผิวขาวกระจ่างใส และบุคลิกที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เปล่งออร่าความสวยและความสำเร็จในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะออกงานหรืออยู่หน้าไลฟ์ก็เต็มไปด้วยเสน่ห์และพลังบวกที่ทำให้แฟนๆนั้นเอ็นดูและชื่นชม พัฒนาการความสวยของเจนนี่สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตทั้งในฐานะศิลปินและผู้หญิงยุคใหม่ที่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนารูปลักษณ์และทัศนคติเพื่อให้เหมาะสมกับบทบาทในชีวิตที่เปลี่ยนไปอย่างไม่หยุดนิ่ง และไม่ว่าจะผ่านมากี่ลุคเธอก็ยังคงมีเสน่ห์ที่คนจดจำได้เสมอ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ